หาดยินยอม ยอมชายหาด หาดยินยอมตั้งอยู่ตรง เขาเรียกว่าฝั่งของพระตำหนัก สังเกตง่ายๆตั้งพิกัดมาที่ คอนโดเดอะคาโรล่า ท่านก็สามารถที่จะมา ตรงหาดยินยอมได้จอดรถ ฝั่งเซเว่นนะครับ ที่จอดได้หมด หาดยินยอมอาจจะมี ลมค่อนข้างแรงนิดนึง น้ำลึกนิดนึงนะ เหมาะกับการที่แบบส่วนตัวนิดนึงพักผ่อนนะครับ อันนี้เป็นทางลัดนะครับ ทางลัด เลียบชายหาด จะออกไปที่หาดดอนตาลออกจากกรุงเทพ เป็นทางที่ เราสามารถเดินทางสะดวกได้นะครับ ช่วงเช้าๆสายๆก็จะไม่ค่อยมีรถมาก ก็สามารถผ่านไปทั้งมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะครับ ประตูนี้จะปิดประมาณ4 ทุ่มนะครับ ประมาณ3 ทุ่มหรือว่า ถ้ามีนักท่องเที่ยวนั่งเล่นแบบนี้นะครับ ประตูจะปิด ส่วนตอนเช้าก็ การเดินทางก็ปกติเหมือนเดิมนะครับ เยอะแยะนะครับเยอะแยะ สังเกตได้ครับเซเว่นอีเลฟเว่น ยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ เกี่ยวกับหาด ยินยอมนะครับ หาดน่าสนใจ แต่วันนี้ลมดีลมดีและลมแรงมาก บรรยากาศพักผ่อนนะครับ โอ้โหลมแรง ก็ไม่ต้องเล่นกันนะถ้าลมแรงขนาดนี้ แต่มานั่งสั่งอาหารแล้วก็ทานได้ ลมแรงนะครับ